อันนี้หากเป็นคำสอนเจ้า องค์พุทโธเพิ่นสอนสั่ง หวังให้เจ้าพี่น้องฟังแล้วให้ยินตอง มองเบิ่งเด้อพี่น้องมองเบิ่งให้มันดี ว่ามีศีลหรือยัง ได้สั่งสมอีหยังไว้ ให้พากันทำถอนตอนที่เฮายังอยู่ ให้ฟังเพิ่นพูดเอามาเว้า สู่ฟัง แล้วเว้านำธรรมของ ครูเฮาสอนสั่ง คำพระสังฆเจ้าโบราณเฒ่าเพิ่นว่ามา กิเลสตัณหานี้เพิ่นเปรียบไว้คือดังกระแสสิน คือว่าดินลำธาร ใหญ่ยาวทาง กว้าง พากันทำสั่งกินทานสาเด้อแม่ ขันนอกจากนี้สิหาหม่องพึ่งบ่มี ไปผู้ทำดีแล้วจงแจวเฮือให้มุมฟัง อย่าให้เฮือเฮาพัง อย่าห่วงหลังห่วงหน้าอย่ารอช้า ให้ทอพาย ให้เอาตัวเฮาตั้งเอาศีลธรรมเป็นไม้ทอง อย่ารอเด้อพี่น้องที่ถึงเมื่อมองปองนิพพาน ใครผู้มีศีลแล้วจงแจวเฮือให้ถึงที่ ถึงว่าคลื่นสิมี ถึงว่าลีสิกว้างเฮือนั้น สิบ่จม แม้จังไรก็ต้องไปให้งมถึงที่นิรพาน บ่ทันนั้นก็คงถึง ถ้ามัว ภัยจำ ส่วนว่าตัวเฮานี้เปรียบคือตาเว้นคอยยามแล้วใกล้สิคำกำลังลับขอบฟ้าไปนาน แม่นบ่เห็นสิไป นาน เอ้ย
ขออนุญาต
โอ้ย นั่นละนะ นั่นละนะ
ค่ะขอ